นี่คือรางน้ำฝนที่ผมนำไปซ่อมบ้านนะครับปกติจะมีช่องทาง ระบายน้ำอยู่แต่ว่าส่วนนั้นเนี่ย ผมตัดเอาไปใช้ซ่อมแซมรางน้ำที่ชำรุดนะครับก็เหลือส่วนตรงนี้ซึ่ง เป็นส่วน รางโล้นๆเลยนะครับไม่มีช่องทางระบายน้ำนะครับ ผมจะเจาะรู ด้านหนึ่งเพื่อให้กลายเป็นช่องทางน้ำออก
ผมใช้โฮซอที่มีขนาด 54 มิลลิเมตร หรือ 2 นิ้ว 1/8 มาเจาะเพื่อจะให้เป็นช่องทางระบายน้ำครับ
เสร็จแล้วผมแต่งขอบที่เยิน ด้วยตะไบนะครับ นี่คือข้อต่อตรง 2 นิ้วเกลียวนอก ที่ผมตัดเอาเกลียวออกนะครับมันก็จะเหลือหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะเจาะรู ตรงนี้นะครับ เส้นอยู่ในแนว center เดียวกันนะครับแล้วก็ดูว่าส่วนที่หนา หรือส่วนที่เป็นเหลี่ยมนะครับ ใกล้เคียงกับที่ผมวาด จากนั้นผมเจาะด้วยสว่านดอกเล็ก ดอก 1.5 มิลนะครับ สกรูเนี่ย2 มิลนะครับ ก็จะแนบสนิทนะครับแต่ว่าเราควรจะต้อง ปิด รอยต่อด้วยซิลิโคนกันน้ำซิลิโคนแบบที่เขาใช้ซ่อมกระเบื้องรั่วซ่อมหลังคาทั่วไปนะครับใช้ได้แล้วก็ ตรงบริเวณหัวน็อตด้วยนะครับเพราะว่า ป้องกันหัวน็อตขึ้นสนิม
สามารถต่อกับท่อได้ 2 ขนาดนะครับ ขนาด 2 นิ้วครึ่งก็สามารถสวมโดยการสวมด้านนอกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นขนาด 2 นิ้วต้องสวมด้านในนะครับ โดยทั่วไปท่อน้ำฝนนั้นเขาจะนิยมสวมด้านนอกนะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้แนะนำให้สวมกับท่อ 2 นิ้วครึ่ง
ส่วนด้านเปิดฝั่งนี้นะครับเขาก็จะมีฝาปิดเป็นแบบนี้ เมื่อปิดเสร็จแล้วก็ปิดรอยต่อพวกนี้ด้วยซิลิโคนกันน้ำนะครับ หรือ น้ำยาประสาน PVC แบบเข้มข้นก็ได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะ เอาไปปิดตอนที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นเวลาเราติดกับ ไม้เชิงชายเนี่ยตัวนี้มันจะ ปรับได้นะครับในการติดตั้งกับไม้เชิงชายนั้นมันจะมีตะขอเป็นรูปแบบนี้นะครับก็ จะลงล็อก กันได้พอดีนะครับและชิ้นส่วนนี้ก็คือเอาไว้สำหรับต่อรางน้ำฝนที่ต้องการยาวกว่า 4 เมตร รางน้ำฝนที่ใช้ ตามบ้านทั่วไปเนี่ย ช่องทางน้ำออกนั้นเขาสวมกับท่อ 3 นิ้วนะครับแต่ว่าด้วยอุปกรณ์เศษวัสดุที่ผมมีอยู่นั้น เป็นขนาด 2 นิ้วครึ่ง ก็ จึงใช้ ข้อต่อที่เป็น 2 นิ้วมันจะสวมได้พอดี แต่ถ้าบ้านท่านผู้ชมมีพื้นที่หลังคา ที่มีพื้นที่กว้างนะครับปริมาณน้ำก็จะไหลลงมามากแบบนี้ก็อาจจะไหลออกไม่ทันจะต้องปรับ ข้อต่อตัวนี้ให้เป็น2 นิ้วครึ่งซึ่งสามารถเอาท่อ3 นิ้วมาสวมภายนอกได้นะครับ และก่อนที่จะเจาะ เช็คดูให้แน่ใจนะครับว่าช่องทางระบายน้ำของท่านนั้นอยู่ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะครับเพราะว่าถ้าเจาะผิดแล้วเนี่ยมันจะแก้ยากนะครับวิธีการดูก็คือปีกที่เป็นปีกสูงๆเนี่ยก็คืออยู่ด้านนอกนะครับหลังคาเราอยู่ด้านนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็คือช่องเจาะอยู่ด้านซ้าย ท่านผู้ชมที่ต้องการทราบว่าขั้นตอนการติดตั้งบนหลังคาทำอย่างไรนะครับผมได้อัปโหลดคลิปไปเมื่อ3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับการติดตั้งรางน้ำฝน PVC กับหลังคานะครับในคลิปนั้นก็จะอธิบายไว้ละเอียดวิดีโอนี้อธิบายเพียงแค่เรื่องของวิธีการเจาะช่องทางระบายน้ำเพียงเท่านั้นเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ